จบภารกิจของพี่พัฒน์แห่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้ว เรายังมีตัวจริงอีกท่านที่จะพาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดในอีกรูปแบบของญี่ปุ่น ในเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็น Little Kyoto ค่ะ เขาคนนั้นจะเป็นใคร ตามคุณฟูจิไปเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้ผู้จีสร้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับโค้ชเอ็ดดี้
ยินดีครับ
เจอแล้วตัวจริงของเรา อาจารย์เอ็ดดี้โค้ชเอ็ดดี้ มาเพราะอะไร เพราะว่าจะมาดูผลิตภัณฑ์การเกษตรที่มีการแปรรูปเพิ่มราคาเพิ่มมูลค่า
ผมว่าเหมาะมากเลยเพราะว่า Product ของที่นี่นะครับโดยเฉพาะสินค้าเรื่องการเกษตรเนี่ยเรียกว่าเป็นสินค้า Product Champion อ่ามีทั้งมูลค่ามีทั้งการสร้างคุณค่า ก็เรียกว่าพร้อมเลยล่ะอยากไปรู้เหมือนกันว่าคำว่าของจริงในแบบของเขาเป็นรูปร่างยังไง
เราเริ่มต้นการท่องเที่ยวคานาซาว่าวันนี้ด้วยการซื้อตั๋ว One Day Pass เพื่อเที่ยวรอบเมืองค่ะ ต่อคนเพียง ห้าร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ขึ้นลงได้ไม่จำกัดด้วย
ขึ้นกี่ครั้งลงกี่ครั้งก็ได้ หนึ่งวันเนี่ยเห็น one day pass
อืม
กี่ครั้งก็ได้ ก็นะฮะในหนึ่ง station เนี่ยครับ แต่ละที่เนี่ยลงที่ไหนแล้วลงป้ายไหนแล้วจะไปเจออะไรเกือบทุกป้าย เป็นที่ท่องเที่ยวหมดเลย นักท่องเที่ยวก็สามารถเที่ยวแบบได้ตลอดทั้งวันไม่มีจำนวนจำกัด
ซึ่งภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า hop in hop out เนี่ยนะฮะผมว่าเขาฉลาดนะเขาพยายามผูกกับ ทุกจุดของเมืองที่เป็นจุดน่าท่องเที่ยวเนี่ย
ฮะ
ขึ้นไปจุดไหนก็ได้และด้วยราคาห้าร้อยเยนถ้าเกิดหนึ่งเที่ยวเท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ ใช่ หนึ่งเที่ยวสองร้อยเยนครับ
สองร้อยเยน
ไปกลับก็สี่ร้อยเยนแต่ถ้าไปกลับ
เพราะนั้น
เกินนะ
อืมไปแค่ครั้งเดียวก็สี่ร้อยเพราะฉะนั้นห้าร้อยเยนเถอะ
ขึ้นเกิน ครับ ครับ
ได้หมดเลย
ต้องบอกว่าการเดินทางแบบใช้ One Day Pass หรือตั๋วเดียวเที่ยวทั้งวันนี้ ในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของญี่ปุ่นมีเยอะมากค่ะ
โอ้
ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว
โอ
ประหยัดค่าเดินทางได้มาก
้ใช่
และจุดที่น่าสนใจของคานาซาว่าคือ ลูปบัส
โอ้กี่ ルートなんだね。
สำหรับนักท่องเที่ยวนี้มีรายละเอียดเป็นเอกสารว่าอยากจะเที่ยวที่ไหน ให้ลงป้ายไหน หมายเลขที่เท่าไหร่ เดินทางง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
ห้าร้อยเยนไปได้ทั้งเมืองมีอยู่ประมาณสิบห้าจุดจอดวนทั้งซ้ายวนทั้งขวาใกล้ตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้น สะดวกมากครับ ก็เป็นอย่างนี้ก็คือ อันนี้ไว้โชว์ หน้าหลัง เปิดออกมา เป็นแผนที่ ซึ่งเราอยู่ตรงนี้ครับนี่ ประตูประตูไม้ใหญ่ๆของคานาซาว่าเรากำลังจะวนไป
นักท่องเที่ยวต่อแถวขึ้นรถกันเยอะมากค่ะ แต่เราก็ได้ที่นั่งกำลังดี
ผมเองผมพยายามเชื่อมโยงกับพอเห็นปราสาทปุ๊บผมจะนึกถึงด้วยความที่ว่าที่นี่เป็นเมืองเก่านะครับผมพยายามเชื่อมโยงกับจังหวัดอยุธยา สิ่งที่ผมพยายามจะศึกษาจากทริปนี้นะฮะด้วยความที่ว่า อ่าคานาซาว่า
ครับ
กับเกียวโตเนี่ยเป็นเมืองเก่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกียวโตเนี่ยจะมีลักษณะของ ของความเป็นเป็นผังเมืองนะครับดูสักลักษณะของผังเมืองให้ดูผังนี้ดีกว่า สิ่งที่ผมอยากเห็นคือแต่ละจุดจอดเนี่ยดูน่าจะไม่ห่างกันมากนัก
อืม
แต่ผังเมืองของตัวอยุธยาเองต้องการจะเทียบกันเลยนะฮะว่า
อืม
อยุธยาสามารถสร้าง สร้างผังเมืองลักษณะนี้ได้หรือเปล่าผังเมืองอาจจะแปลงไม่ได้แต่กิจกรรมรอบๆผังเมืองเราสร้างขึ้นมาใหม่ได้ครับ ผมว่าเป็นการทั้งสร้างกิมมิคให้กับเมืองแล้วก็สร้างรายได้ให้คนในเมืองได้ด้วย
นี่คือภาพแรกของคานาซาว่าที่เราได้พบและประทับใจ แต่ว่าคานาซาว่ายังมีสิ่งที่ทั้งแปลกใหม่และน่าประทับใจกว่านี้อีกค่ะ เพราะแม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็ยังไม่ค่อยทราบข้อมูลนี้กันเลย ซึ่งสิ่งที่เราจะไปดูกันนั้นเกี่ยวข้องกับงาน
เอ อ ดูดิใหญ่มากขนาด
นะครับ
ที่คุณเอ็ด
เนี้ย
คือถ้าใหญ่กว่านี้ก็มังคุดแล้วนะฮะ
ดี้ทำอยู่ค่ะ นั่นก็คือการส่งเสริมการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร เราจะออกเดินทางออกนอกเมืองกันต่อในตอนหน้า ไปพบกับองุ่นพวงละหมื่นบาท
ดูพี่โรมัน ทั้งหมดนี้สามหมื่นเยน
ฮะ เป็นไปได้อย่างไร
หนึ่งหมื่นบาท
โปรดติดตามตัวจริง Project T ภารกิจ สี่จุดศูนย์ เพื่อการพัฒนาประเทศไทยที่ยั่งยืนค่ะ